ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องของบ่าวแหลมพารวย จะพาพี่น้องครับผมมาติดตามกันนะครับเนาะ ครับ เลขลับวงในครับพี่น้อง กับเลขลาวพัฒนาครับผม ครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง เลขลาวพัฒนาได้ออกไปนะครับเนาะ ก็คือ 619 ครับผม สามตัวบน สองตัวล่าง 19 ครับ ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ท่านใดที่โชคที่หมานครับผม ครับ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำครับ ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีครับผม ท่านใดต้องการเข้ากลุ่มนะครับเนาะ ครับ หวยหุ้นหวยฮานอยครับ อย่าลืมครับพี่น้อง ครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยครับผม ไอดีไลน์ครับพี่น้อง 098 991 8208 ครับผม บ่าวแหลมยินดีต้อนรับพี่น้องเอฟซีทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ พี่น้องเอฟซีท่านใดพร้อมกันแล้วนะครับเนาะ ครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องว่าเลขลับวงในครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ครับ จะมีตัวใดกันบ้างครับผม ครับ สำหรับลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้นะครับเนาะ ก็คือมื้อที่ลาวพัฒนาครับออกกันเนาะพี่น้อง ครับ มากันแบบด่วนๆ เลย วันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ลับวงใน ลาวพัฒนา บ่าวแหลมพารวยครับผม ไปเบิ่งเลขวิ่งกันเลยครับพี่น้อง สำหรับสายวิ่งสายรูดกันเนาะครับเนาะ บ่ควรพลาดครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด ครับ ฟันไปที่เลข 6 เนาะพี่น้อง ตัวเดียว ครับ สายวิ่งสายรูดครับผม ฝากกันเอาไว้ครับผม กับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ตัวเดียวครับพี่น้อง หายากเลยครับผม ครับ เลขลับวงในครับผม เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ ครับ จริงๆ ก็มีครับผม สองตัว แต่บ่าวแหลมครับผม ครับ ให้เพิ่นเน้นให้มาเลยครับพี่น้องครับ เอาเน้นๆ เลยที่คิดว่าครับ งวดนี้เนาะครับเนาะ ครับ จะเป็นไปได้สูงครับ ก็คือครับเลข 6 ครับพี่น้อง ไปเบิ่งจับคู่กันครับผม 61 เน้นๆ ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง FC ท่านใดเห็นแล้วนะครับเนาะ ชื่นชอบครับผม อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันเอาไว้เนาะครับเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดบ่ทันกดแชร์ อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง ครับ คนละไลค์ คนละแชร์นะครับเนาะ ออกไปกันเยอะๆ ครับ ให้พี่น้อง FC ผู้เพิ่นเห็นได้โชคได้หมานไปนำกัน 61 นะพี่น้องครับผม สำหรับตัวฟันเนาะครับเนาะ มีตัวกันครับพี่น้อง อีกเพียงสองคู่แค่นั้น ไปเบิ่งกันครับผม 69 60 ครับ สำหรับตัวกันครับผม สองคู่เนาะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับผม ท่านใดมักอย่าลืมครับผม คอมเมนต์กันเข้ามา ครับ ตัวเลขมีเพียงหน่อยหางเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ถ้าสมมุติว่าครับผม ลับวงในลาวเนาะครับเนาะ พัฒนาครับผม มากันแบบตรงๆ หรือว่าเต็มๆ เลย ภายในสามคู่นี้ก็บ่ควรพลาดกันครับพี่น้อง ครับ พี่น้อง FC ท่านใดเห็นแล้วครับผม ฟ้าวกดแชร์กดไลค์กันเนาะครับเนาะ ไปพี่น้อง FC ของเฮาครับผม ได้เห็นกันเยอะๆ ครับผม ครับ สำหรับเลขนะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งครับผม เลขสามตัว สี่ตัวนะครับเนาะ เอาไว้พิจารณากันอีกครับผม ครับ เลขตัวหนึ่งครับผม ที่พี่น้องควรระมัดระวังกันนะครับเนาะ สำหรับเลขสามตัวครับผม ก็คือ 961 ครับผม เอาไปเพียงตัวเดียวครับพี่น้อง หางเดียวครับผม สามตัว ไปเบิ่งเลขสี่ตัวกันเลยครับ 7661 ครับผม พี่น้อง FC อย่าลืมกันเด้อพี่น้อง ตัดออกไปพิจารณากันเบิ่งนำเนาะครับเนาะ 661 ครับผม ครับ ซึ่งมันใกล้เคียงเนาะครับเนาะ กับเลข 961 7961 ครับผม พี่น้อง FC ท่านไหนครับผมเห็นแล้วอย่าลืมครับพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันเอาไว้ ครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม ครับ บ่าวแหลมได้นำมาฝากพี่ต่อน้องกันนะครับเนาะ กับหวยลาวพัฒนาครับผม ลับวงในครับผม ครับ ของงวดประจำวันศุกร์ที่ 10 พฤษภาคม 2567 ครับพี่น้อง ครับ เลข 67 อยู่ข้างบนเด้อครับผม ครับ บ่แน่ครับมื้อนี้ครับ 67 76 นี่มีโอกาสเหมือนกันครับพี่น้อง ครับ สังเกตจากเลขสี่ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้อง FC ท่านใดสังเกตเห็นจุดใดจุดเด่นเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมครับผม ครับ มักชอบตัวใดครับผม ก็อย่าลืมนำไปพิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวแหลมขออำนวยอวยพรพี่น้องโชคหมานร่ำรวยทุกคู่ทุกคนครับผม ขอบพระคุณพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับผม ครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะ ลับวงในครับผม ลาวพัฒนากับบ่าวแหลมพารวย ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม